โอเคนะคะเอาวันนี้พาน้องมาออกงานครั้งแรกเลยค่ะ
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
เป็นไงบ้างคุณแม่
โอ้โห ต้อง หมายถึงว่าต้องจัดการระบบหลังบ้านให้ดีเลยค่ะไม่ว่าแบบต้องตื่นตื่นนอนมาแล้วต้องจับกินนมก่อน
อ๋อ
กินนมเพื่อให้แบบอารมณ์ดี และให้พักสักหนึ่งสักแป๊บหนึ่งเพื่อให้เลอ
อืม ครับ
แล้วก็สักสามสิบนาทีพาอาบน้ำอาบน้ำเขาจะอารมณ์ดี และให้เขานอนอีกแป๊บหนึ่งและเปลี่ยนเพิร์สเปลี่ยนเพิร์สเสร็จแล้วพานอนอีกแป๊บหนึ่งพาขึ้นรถขึ้นรถเสร็จมาถึงอ้าวทุกอย่าง <laughs> ผิดแผนไปหมดแต่ก็ถือว่าเก่งค่ะ ที่อยู่บนเวทีไม่ได้ร้อง
ครับสำหรับแบมก็คือลุ้นฮะปกติจะลุ้นโฟกัสกับสคริปต์กับอะไรเงี้ยฮะแต่นี่คือลุ้นว่าเอ๊ะน้องจะจะงองแงไหมก็ต้องมี
อืม
plan แบบเนี่ย worst case ว่ายังไงจะต้องรับไปต่อไหมแต่จริงแล้วน่ารักตอนหลับบนเวทีมีช็อตยิ้มด้วยให้ได้เก็บภาพกันน่ารักครับ
ค่ะ การมาร่วมงานกับการทำพิธีกรอะไรยากกว่ากันครับพี่แบม
มาร่วมงานกับทำพิธีกรเหรอคือเราชินกับการทำพิธีกรเนี่ยครับก็จะแบบเออเนอะ
ค่ะ
เอาวันนี้ไม่ได้มีพิธีกรสองคนเหรอคะ
วันนี้พิธีกรคนเดียว <laughs> อ๋อเหรอ ก็ สนุกทั้งคู่ครับสนุกทั้งคู่ได้ขึ้นเวทีแล้วก็แต่คราวนี้คือพิเศษสุดเพราะว่าได้ขึ้นกับกวางแล้วก็กับทั้งครอบครัวเลยแล้วก็มีลูกด้วย
ค่ะ จริงๆต้องบอกน้องบีโน่ก่อนไหมอะแบบว่าวันนี้เราจะออกไปทำงานกันนะหรือ
อ๋อบอกบอกมาอาทิตย์อาทิตย์ก่อนหน้าแล้วค่ะว่าแบบเดี๋ยวเรามีอีเวนต์นะลูก
ใช่ ใช่
มีค่าขนมนะลูกอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ตื่นตื่นตื่นนะลูกอะไร
<laughs>
อ่า
อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีการบำรุงผิวแบบผิวพรรณให้แบบดูเปล่งปลั่งขึ้นเป็นพิเศษเพื่อออกงานใช่
ใช่
อ่าเพราะว่าสองเดือนตอนนี้คือช่วยคุณพ่อคุณแม่หารายได้ได้
ค่ะ
น่ารักมากใช่ครับ
แล้ว
ค่าค่าเทอมแพงค่ะ ต้องช่วยกันทำงาน
<laughs>
<laughs> ไม่หรอกค่ะ ก็เป็นประสบการณ์ของพวกเราด้วยค่ะ ใช่
อืม
อืมจริงๆแล้วสองเดือนเป็นยังไงบ้างคะกับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่
เป็นไงบ้างกวาง
เอ่อต้องบอกก่อนว่าไม่มีพี่เลี้ยง เราจะเราสองคนจะเป็นกะกลางคืน ส่วนคุณพ่อคุณแม่แบมอะค่ะจะเป็นกะช่วงช่วงเช้าช่วงเที่ยงช่วงเย็น เราก็จะรับช่วงต่อไปกลางคืน ก็หัดกันตื่นค่ะ บางทีก็เอาเท้าเท้าเขี่ยแบมตื่นสิอะไรอย่างเงี้ยไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งแบมก็ทำหน้าที่ได้ดีมาก
อืม
ใช่ค่ะ
ซึ่งพี่แบมต้องออกไปงานอีเวนต์ทุกวัน
ใช่
ออกไปอีเวนต์ด้วยใช่ครับ
ใช่
อืม
แล้วก็นอนด้วย
กลับมาก็ต้องเลี้ยงลูก
แต่ก็ใช่ครับคือมันเป็นมันเป็นทีมเวิร์กมาก
ค่ะ
มากๆแล้วก็ขอบคุณขอบคุณกวางเพราะถ้าไม่มีกวางก็ไม่มีลูกที่น่ารักมากแล้วก็ขอบคุณพ่อแม่แบมที่
อืม
ที่แน่นอนก็คือให้ชีวิตมาแล้วก็คือยังยังฝากเขาดูแลอยู่เลยยันลูกเราอะครับเออซึ่งก็เป็นทีมที่ดีมากกลางวันไม่ใช่แค่แบมนะกวางก็ออกไปทำงาน wedding planner อะไรของเขาเขาก็ออกไปดูเจ้าสาวนู่นนี่นั่นได้แบมก็ไปทำอีเวนต์ก็คือทำได้อย่างแบบ หายไม่มีความกังวลอ่ะเพราะอยู่ในมือของคนที่เราไว้ใจที่สุดอะไรเงี้ยครับประมาณนั้นซึ่งเป็นเป็นการที่ทำให้ทำงานได้อย่างเต็มที่ด้วยอะไรเงี้ยครับซึ่ง
ซึ่งถ้าเกิดล้างเครื่องสำอางมาใต้ตาจะดำนะคะ <laughs> อันนี้ใช้คอนซีลเลอร์
อ๋อแปลว่าขอบคุณช่างหน้าด้วยใช่ครับโอเคขอบคุณช่างหน้าด้วยที่เนรมิตเมคอัพนะ
คือที่เขาพูดบอกว่ามีลูกแล้วจะนอนน้อยนี่คือเรื่องจริงเลย
มีลูกแล้วนอนน้อยนี่เรื่องจริงอยู่แล้วใช่ครับแต่แค่ว่าคือจริงหมดที่เขาเตือนเตือนกันมาว่าแบบ
ค่ะ
เหนื่อยนะแต่คุ้มอะไรเงี้ยฮะ
เออ
มือถือจะเต็มไปด้วยลูกๆจริงฮะเออบ้านจะกลายเป็นของเด็กจริงฮะ
เออ อืมอืมอืม
ใช่ใช่จริงค่ะ
แต่โชคดีที่ทีมเราดี
ใช่ทีมหลังบ้าน
ถูกไหม
ทีมหลังบ้านก็คือครอบครัวเนี่ยแหละครับครอบครัวครับ
อ๋อ อืม จริงๆมีเวลาพูดคุยกันบ่อยไหมเกี่ยวกับเรื่องแบบการที่เรามีสมาชิกใหม่เพิ่มเนี่ยมันเติมเต็มเราทั้งสองคนยังไงบ้างในฐานะของเป็นพ่อเป็นแม่แล้วก็เป็นครอบครัวเดียวกัน
อือฮึ
อืม
มีครับคือหมายถึงว่ามันต้องมีการ planning แล้วเอาจริงคือไม่ใช่ ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะเอาจริงมันก็ต้องมีการแบบพูดคุย sharing มุมมองแตกต่างกันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่ว่าแล้วมาเจอกันตรงกลางยังไงมีเป้าหมายเดียวกันก็คือเพื่อเพื่อให้ลูกแข็งแรงที่สุดแล้วก็ปลอดภัยที่สุดอะไรเงี้ยครับหรือแม้กระทั่งงานตัวเองพ่อคุณแม่ก็ช่วยรับงานให้แบมนะคุณแม่รับงานอีเวนต์
อืม
อ๋อเหรอ
คุณพ่อรับงานออนไลน์ใช่ฮะ
<laughs>
มันก็จะต้องความคิดเห็นบางทีอาจจะแตกต่างแต่ก็ต้องมาเจอกันเพื่อว่าเฮ้ยเพื่อให้งานออกมาดีที่สุดเพื่อให้ภาพลักษณ์ออกมาเป็นสิ่งที่ตามที่เราต้องวางแผนกันไว้อะไรประมาณนี้ครับ
ค่ะ อืม
เบบีก็เหมือนกันก็ต้องหาหาตรงกลางกันว่า
อืม อืม
หาข้อมูลไม่ว่าจะเป็น YouTube อะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกแล้วก็ใช่ใช่ TikTok ก็จะมาก็จะมา
ยุคนี้ก็ต้อง TikTok แล้วยุคนี้ก็ต้อง TikTok เออ
<laughs>
แบ่งมาแชร์กันเออมาแชร์กันว่าควรจะยังไงดีหาตรงกลางระหว่าง
เออต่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 อ
gen ใหม่กับ gen เก่าเนาะใช่การเลี้ยงดูของ
ค่ะ
baby ค่ะ
โซเชียลช่วยได้เยอะไหมครับ
เยอะแต่ก็ต้องมีการกรองนะ
ใช่
ใช่ต้องมีการคัดกรองก่อนใช่
ก็ดูคลิปด้วยแล้วก็แวะไปดูคอมเมนต์หน่อยว่าเป็นไงบ้าง <laughs> แล้วก็แล้วก็มาคุยกันต่อ
ใช่
ส่งไปเสร็จก็มาคุยกันอะไรเงี้ยแล้วก็ปรึกษาคุณหมอ
แล้วก็ถึงขั้น ก็ปรึกษาคุณหมอประจำตัวของบีโน่ด้วย
ค่ะพี่
ก็ทางโรงพยาบาลนี้แหละ
พี่เลี้ยงโซเชียลเหรอคะ
พี่เลี้ยงโซเชียลมีค่ะมีอย่างเช่นแบมอาบน้ำให้ลูกอย่างเงี้ยจะเป็นช็อตที่แบบจะต้องล้างจมูกให้ลูกอะค่ะอ่าใช้ cotton bud ที่มีมีขนาดที่ใหญ่
อืมอืมอืม
พี่เลี้ยงออนไลน์ก็จะมาแบบว่าคุณแบมคะควรจะใช้ cotton bud ที่หัวเล็กหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะอ่าฮะ
หวังดีหวังดีหวังดีครับ
ใช่หวังดีเราก็โอ้ขอบคุณมากๆค่ะ
อืมอืม
คือหมายถึงว่าแต่ว่า ยุคนี้คือทฤษฎีมีเยอะมากใช่ไหมครับเราจริงๆแล้วตอนที่เราได้
ใช่
training ที่โรงพยาบาลมาเขาให้ใช้อันใหญ่จะได้
ไม่ไม่เข้า
จะได้ เออไม่ได้แทงเข้าไปอะไรประมาณเนี้ยครับใช่แต่ก็เนี่ยพี่เลี้ยงออนไลน์ก็คือ
จมูกลูกลึก
จริงๆแล้วก็มีเป็นการช่วยกันแบบเป็นหูเป็นตาเนอะเราก็ช่วยกันเตือนอะไรเงี้ยครับอืม
ถามพี่แบมแล้วพี่แบมเอ่อทักษะการพิธีกรมาหลายพันเวทีเหมือนกันพอเลี้ยงลูกกับการพูดคุยกับลูกอ่ะ ยากกว่าการพูดคุยกับแขกรับเชิญบนเวทีไหมครับพี่
หุย ไม่ยาก
เสียงสาว
เลยครับไม่ยากใช่ใช้เสียงซาวเออจริงคือหมายถึงว่าลูกยังโต้ตอบไม่ได้นะฮะหมายถึงว่าแอะแอะแอะแต่ว่ารับฟังได้หมดเราก็พยายามที่จะ
ค่ะ
เล่าเป็นการก็เหมือนคุยใช้ทักษะจากวิทยุเหมือนกันนะเพราะเหมือนคุยคนเดียวเอออะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็แบบเอ้ยวันนี้เราทำอย่างนี้มานู่นนี่นั่นบีโน่เป็นไงบ้างแชร์ให้ได้ฟังประมาณนี้ครับไม่ยากครับ
ค่ะ เออ เออเออเออ ค่ะ อ่าฮะ ใช้กี่เสียงคะ
ใช้โอ้ยันเสียงแปดนะฮะ
<laughs> ต้องมีหลายเลเวล
<laughs> มีหลายเลเวลเลย
อ๋อเหรอ
ใช่
แต่แต่แต่กับเมียเสียงเดียว
อย่าง อ๋อเหรอเสียงอะไรคะเสียงเดียว
เสียงแปดไงเสียงแปด
อ๋อ
เสียงแปด
ไงเออตลอดครับ
เป็นเสียงที่อ่อนโยน
อ่อนโยน
เออจริงๆแล้วเด็กอะมันต้องมีมีวิธีการคุยยังไงไปลึกขนาดไหนเพราะว่าด้วยความที่เขาก็อาจจะยังแบบทุกวันนี้อาจจะจำเสียงอาจจะมองหน้าคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ จริงๆแล้วหมอแนะนำให้ใช้ใช้เสียงสองเนี่ยแหละ เออแต่จริงๆแบบเจอในคลิปนะว่าบอกเฮ้ยเสียงของคุณผู้ชายที่แบบทุ้มๆเนี่ยจะทำให้เขาแบบคลอมสงบอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แต่จริงๆคุณหมอประจำตัวน้องก็บอกว่าเฮ้ยเสียงสองเสียงสามเนี่ยแหละเขามันจะแบบน้องจะแคชไวจะเข้าอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เลยลองใช้เสียงกิ๊กกิ๊กกิ๊กกับเขา
อืม
ใช่ใช่
ประมาณนั้นครับ
อ่าฮะ
เสียงเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
เออจริงๆอย่างอย่างรูปแบบของชีวิตครอบครัวของเราล่ะครับมันต้องเปลี่ยนไปด้วยไหมหรือว่าวิธีการดูหนังหรือว่ามันต้องมีความอ่อนโยนมุ้งมิ้งตามลูกไปด้วยไหมอ่ะ
เปลี่ยนมากคือคุณพ่อจริงแล้วเป็นสายดูทีวีกลายเป็นไม่ได้ดูเลยบ้านคือเงียบสนิท
บ้านเงียบปิดทีวีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเขา
เออเออเออ
ใช่ครับ
เพราะคุณหมอบอกว่าแสงแสงของทีวีค่ะก็ส่งผลต่อเบบีด้วย
ค่ะ
อืม
ก็ปิดหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่บ้านก็เงียบอืม
อืม แล้วอยากทำไงอ่ะเพราะว่ามันก็ต้องเป็นความบันเทิงของเราเหมือนกันอ่ะ
อืม ก็ใช่แต่ทุกวันนี้เนอะมันก็ไม่ต้องต้องจอใหญ่ก็อาจจะมีจอเล็กบ้างอะไรเงี้ยครับก็ก็ทุกคนก็มีจอเล็กเป็นของตัวเองแต่ก็ตอนเลี้ยงน้องก็โฟกัสกับน้อง
อ่า อืม
ประมาณนั้นใช่ครับก็ปรับเปลี่ยนกันไป
เพื่อลูกอะไรก็ปั๊มได้อยู่
ใช่ใช่
ใช่เอาจริงเพื่อโลก มันมันสุดๆจริงๆครับคนเป็นพ่อแม่จะแบบรู้กันดีว่าเออมันใจฟูมาก
ต้องต้องลองมี
เอ้ย
เฮ้ย
เราเรา
ต้องลองมีอะ
แล้วบีโน่เลี้ยงง่ายด้วย
เลี้ยงง่ายครับถือว่าเป็นเด็กเลี้ยงง่ายมีถามว่ามีร้องไห้ไหมมันร้องจริงๆเป็นสิ่งที่ดีนะสำหรับเด็กเรื่องของพัฒนาการอะไรครับมีเป็นเรื่องปกติแต่ว่าภาพรวมแล้ว
ปกติ เลี้ยงง่ายใช่
อารมณ์ดีครับ
อ่า แบบนี้แผนคนที่สองนะคะ
นี่
อ๋อ
<laughs> ขำแห้งมาก
ขำแห้งมากกว่า
แบบมีพี่สาวห่างกันหนึ่งปีหนึ่งเดือนครับก็เลยกะว่า
อ่า
หกเดือนเริ่มเหรอ
กะว่า
อุ้ย
หกเดือนเริ่มปั๊มเหรอ
กะว่าคือถ้า ไล่เลี่ยกันก็จะได้แบบเหมือนเพื่อนกัน
อืม
บางกับพี่สาวก็ก็เหมือนเพื่อนอะไรเงี้ยครับแบบอืมก็
ก็ก็
อยู่ที่เขาด้วย
ใช่ค่ะก็ลองดูลองดูไปก่อน
ลองดูไปก่อน
ลองดูไปก่อน
พี่พี่แล้วพี่ฟังวางวางแผนไว้ยังไงสำหรับตัวเอง
วางแผนคือคนที่สองอยากได้ผู้หญิงนะสิแต่กลัวว่า ผู้ชายอีกคนนึงอะไรเงี้ยก็ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวลองคุยกันว่าจะยังไง
หมายถึงเพราะว่าคนที่ธรรมชาติ
ว่า ใช่อันนี้ธรรมชาติว่าเราจะวางแผนยังไงหรือว่าเป็นไปตามธรรมชาติให้เขาคัดสรรมาให้เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะลองดู
บีโน่ธรรมชาติครับ
แต่มีแน่
อาจจะมีลองดูก่อน
อาจจะมีลองดูก่อนใช่ครับ
นะคะ
ๆอืมโอเคค่ะ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณนะคัะ
บ
พิเศษแล้วค่ะ
หลับไปแล้วมั้ง
อ่า
ต้องไหนฮะ
สองท่านต้องนี้ก่อนนะคะนะคะหนึ่งสองทีนะคะหนึ่ง
ครับผม